ขายของชำเพิ่นว่า
ทำอะไรคะ
อ้าว ขายที่ของชำไหมไหน
ขายอยู่
ใส่ของเจ้าน่ะ โป ฮะ ปาดขายของชำไป เราก็มองอยู่ข้างนอก เอ๊ะ มันเป็นของชำจริงๆเหรอ ร้านก็ขายของชำจริง เพราะว่าเรามองไม่เห็นเลยเนาะ ที่ไหนได้นะคะ เข้ามาข้างใน เขาขายของนะคะ นี่นะคะ อันนี้ร้านค้านะคะ ทุกคน แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าไม่ขอออก YouTube นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็สงวนสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ อันนี้คือของที่เจ้าของบ้านขายนะคะ แล้วก็จะมีขายเสื้อผ้าด้วยนะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสาวโสดนะคะ ทุกคน คืออยู่คนเดียวนะคะ มีบ้านสองหลังนะคะ แล้วก็ขายของชำทั่วไปนะ ดูหน้าบ้าน คือบ้านนางคือสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ในบริเวณบ้านตรงนี้นะคะ ทุกคนดูรั้วนะ รั้วตรงนี้คือเจ้าของบ้านนางทำเองทุกอย่างนะคะ เบิ่ง นี่คือบริเวณบ้านนะคะ โอ้ยเนาะ ถ้าไม่มีป้ายจะไม่รู้เลยว่าเป็นขายของชำนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านของมาดามเมืองโพธิ์เองนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่แบบยังคงความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมอยู่นะคะ ดูขอนไม้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลายามเย็นนะคะ อันนี้คือบริเวณบ้านของนางนะ คือเจ้าของบ้านหลังนี้ อายุห่างจากมาดามก็ประมาณ 2 ปีนะคะ นางเป็นคนน่ารักทีเดียวนะคะ นี่รั้วบ้านนี่คือทำเองทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ ก็เพิ่งเจอกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราผ่านไปผ่านมานี่เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ นี่เปิดร้านนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ตำบลพื้นที่ประสาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาอุดหนุนสินค้า โอ้ รถ อุ้ย คุณยายไปไหนเนาะน่ะ คุณยายไปไหนเนาะ โอ้ ยามเย็นที่บ้านเรานี่ มีอะไรดีอีกเยอะมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อของกันเลยนะ ว่าจะซื้ออะไรนะคะ วันนี้ โอ้ย สายชาร์จโทรศัพท์นะคะ นี่ พอถ่ายคลิปเจ้าของบ้านหลบไปนู่นเลย เพราะว่าไม่ชอบออกโซเชียลมาก นางบอกนะคะ เอา วันนี้เราจะมาซื้อของก่อนนะ อุดหนุนสินค้าก่อน ไหนๆก็มาแล้วเนาะ แอบขายเนาะ กลัวแต่คนอื่นก็เห็นเนาะ บ้านหลังนี้คือเป็นคนที่สะอาดนะคะ คือสะอาดสะอ้านมากนะคะ อันนี้เราก็จะมาซื้อสินค้านะคะ อันนี้เลย นี่นะคะ เราจะซื้อสินค้าที่เราชอบคืออะไรเนี่ย ข้าวเกรียบกุ้งเหรอ มีอะไรบ้าง อื้อหือ มีอะไร มีอะไรขาย ฮานามินะคะ สินค้าบ้านๆเรานะคะทุกคน เดี๋ยว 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 เราต้องซื้อให้เยอะๆก่อน ระหว่างทาง โอ้ย เนี่ย แอบขายนะคะ โอ้ย เงิด เงิด เงิดเจ้าของบ้านหลาย แอบขายพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านเลยใช่ไหม มันก็จะมองไม่เห็นนะคะ แกปิดตรงนี้เพราะว่าแกบอกว่าน้ำนะคะ น้ำมันกระเด็นเข้านะคะ คือเจ้าของบ้านนี้เป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยมากทีเดียวนะคะ มีตะกร้าขายด้วย นี่ ตะกร้าขายนะคะ ใบเท่าไรไม่รู้นะคะ บ้านสาวโสดพี่น้อง มีเก๊กด้วยนะ มีเป็นกั๊ก เป็นกั๊กก็มีนะคะนี่ กั๊กนี่น่าจะ 20 นะ <laughs> กั๊กกั๊กนะคะทุกคนนะ มีสินค้ามากมาย เอ๊ะ เราจะซื้ออะไรกินดี มีไข่ด้วยแต่มีแผงหนึ่งนะคะ เอ๊ะ เห็นชัดไหมเนาะ มาดูก่อน ใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนสินค้าได้นะคะ นี่สินค้านะคะ ให้ดูชัดๆเลย อ่ะ เราจะซื้ออะไร เดี๋ยวเราจะอุดหนุนสินค้าก่อนนะคะ มี ตอนนี้ก็มียาสีฟัน แปรงสีฟันปกตินะคะ แล้วก็มีกระเทียม พวกหอมอะไรประมาณนี้ มีตะกร้าใส่นะคะ ตะกร้าขายนะคะ แล้วก็มีหยวกน้ำก็มีนะ เนี่ย ขวดโหลไว้ใส่ปลาร้าก็มีนะคะ นี่ มาอุดหนุนกันได้นะคะ อันนี้เลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อไปนะ คนนี้นะคะ ซื้อไปแล้วนะ ซื้ออะไรอีก ครีมก็มีนะ ครีมก็แบบครีมบ้านเรานะคะ ครีมขิงนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อุดหนุนกันได้สิคะ บ้านเรา ช่วยกันนะคะ ทำมาหากินลำบากนิดนึงบ้านเรา บ้านหลังนี้ก็อาศัยอยู่คนเดียว คือเป็นบ้านหลังใหญ่มากนะคะ ก็เจ้าของบ้านตายายก็เขาก็ไม่อยู่แล้วนะคะ นางก็ต้องกลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านนี้เลยนะคะ ก็จะกลับมาอยู่นี่ ลูกค้ามาบ่ บอแมน อ่ะ ตอนนี้เจ้าของบ้านหลบไปแล้วนะ ซื้อยังนี่ นี่ เอาไว้ อันนี้ก็คือว่าเราจะซื้อแล้วเราก็จะแจกจ่ายไปคนแถวบ้านเรานะคะ ได้แล้ว เจ้าของบ้านไม่ชอบออกกล้อง เราก็เลยต้องโชว์เดี่ยวนะคะ พอคิดตังค์นางมาเก็บตังค์เราก็ต้องปิดกล้องก่อน <laughs> เพราะนางไม่ชอบนะคะ <laughs> มีแบบนี้ด้วย ตอนนี้นางหลบไปหมดแล้วอะ ชอบบรรยากาศบ้านๆเราเนาะ ที่แบบว่าไม่วุ่นวายมาก แต่ก็ขายของก็จะไม่เท่าไหร่นะคะ ใช้คือเอิ้นลูกค้า อ้าว เอิ้นลูกค้าว่าซั่น สาวบ้านนี้เขาไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์นะคะ คือ เป็นคนที่ดูแล้วสะอาดสะอ้านทีเดียวนะคะ จะมาอุดหนุนสิคะ นี่เอาอะไรอีกอ่ะ ตอนนี้นะคะ โอ้ เจ้าของบ้าน งึบงึบงับงับอยู่ผู้เดียวก็เป็นนะคะ เขามาคิดเงินนะคะ เนี่ยของเยอะแยะเลยนะคะนี่ เนาะ อุดหนุนสินค้าอ่ะ
เสื้อผ้า
มีเสื้อผ้าอะไรขาย
ใช่
อ้าว
มีเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่กระเป๋ารองเท้ามีทุกอย่าง
นี่ มีทุกอย่างเลย นางบอกถ่ายได้อ้อมได้ว่ะซาน นี่ บ้านสาวโสดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ อยู่คนเดียวบ้านใหญ่ใหญ่ ป้อบ้านบักใหญ่อยู่ผู้เดียว ถามว่า จะไม่มีผู้บ่าวบ่ว่าสันบ่ว่าสันบ่เอา เพราะผู้ชายสมัยนี้ <laughs> ผู้ชายสมัยนี้นะคะ หาดียากเพิ่นบอกค่ะ มีแต่ขี้ยาเพิ่นวะ เออเห็นด้วยนะคะ นี่ ชีวิตผู้บ่าวเออผู้สาวโสดนะคะ ทุกคนเอ้ย นี่ เรียบร้อยนะคะ อยู่คนเดียวจริงแต่เรียบร้อยมากเลย นี่ห้องน้ำนางป้าดอย่างสะอาดเลย โอ้ ไม่ธรรมดานี่ อันนี้ห้องครัวของนางนะคะ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะคะ แบบนี้แจ่มเลยนะคะ อยู่แบบบ้านๆเรานะคะรั้วนี่คือรั้วทุกอย่างนี่นางทำเองหมดเลยนะคะ เป็นคนที่ขยันมากเลยแหละ บรรยากาศบ้านๆ ก็มาอุดหนุนสินค้ากันได้นะคะ มีเสื้อผ้าขายนะคะ ถ้าใครมาซื้อเสื้อผ้า เจ้าของร้านก็จะเลือให้ดูเอ้ย <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือบนบ้านนะคะบ้านแบบ คือตรงนี้คือมาตกแต่งเนาะ ก็สวยงามอยู่นะคะ แต่ก็ข้างบน ข้างบนก็บรรยากาศอย่างดีนะคะ นี่ ถ้าเกิดวันไหนที่นางอยากขายเสื้อผ้านี่นะคะ ก็มีคนมาซื้อเสื้อผ้าก็จะเอาออกจากถุงมาเลยนะคะ ออกจากถุงมาแล้วก็ขายเลยนะคะ น่า ก็เป็นบ้านที่น่าอยู่มากทีเดียวนะคะ ใส่นอแม่ค้าคิดเงินเด้อบาทนี้เด้อ บรรยากาศ นี่นี่มีรถไถมาแล้ว นี่นานๆจะมีผู้คนมา เอาเฮ้ยหมาเห่า นี่นะ จ้า สวัสดีค่ะ มาถึงที่นี่เนาะมันนี่เพิ่นว่า นะชาวบ้านก็ต้อนงัวควายกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะ ขายของชำจำหน่ายเครื่องดื่มขนมอาหารแห้ง น้ำแข็งของใช้จำเป็นนะคะ นี่ ป้ายบอกชัดเจนเลยนะคะ ไม่บอกไม่รู้นะคะ ว่าเป็นร้านค้านะ ข่อยก็ยังงดคือกันว่าร้านค้าบ่ว่าซั่น โอ้แอบขายด้วย หืม เอาใส่ละแม่ค้าอันนี้ให้คิดเงิน <laughs> แม่ค้าคือหายไปแล้วพัดนี้ <laughs> แม่ค้าหาย นะไปคิดตังค์ก่อน นางไม่ออกกล้องเราก็จะไม่ถ่ายตอนคิดตังค์นะคะ ก็ซื้อไปซื้อให้เยอะอยู่นะ คลิปนี้มาดามโมโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คิดตังค์เลยค่ะ ต่อไว้ นี่ค่ะ สุดท้ายเราก็ได้แล้วนะคะ สินค้า มื้อหน้าแวะมาใหม่เด้อ โอเคค่ะ นี่อุดหนุนสินค้าแล้วนะคะ ไปไหนเราต้องอุดหนุนนะคะ ทุกคน ก็ที่นี่มีเสื้อผ้านะคะ ตัวละ20 บาทไม่ได้แพงเลยนะคะ กระเป๋าที่ราคาเกือบพันในนางก็ขายตัวละ100 200ประมาณนี้นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ มาดูได้นะคะ เสื้อผ้าดูแล้วนะคะ เมื่อกี้คือมีแต่ตัวดีๆค่ะ20 บาทเองค่ะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ ไม่คือขายไม่แพงนะคะ ก็มาดามโพขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าจะมาอุดหนุนใหม่นะคะ ขายดิบขายดีเด้อ โอเค โอ้หลีขายเอ้ย <laughs> วายแม่ค่ะ นี่นะคะ อุดหนุนไปเมื่อกี้นะคะ เต็มหน้ารถแล้วตอนนี้ เหมือนเดิมนะคะ เจอใครก็ เรียกนะ <laughs> ถ้าเจอถูกใจนี่แจกอย่างเดียวมาดามโมโพนะคะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโมโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ